สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีตอนบ่ายๆ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้ย เบิ่งกล้วยข่อยน่ะพี่น้องเอ้ย กล้วยข่อยออกแล้วเด้อค่ะ กล้วยน้ำว้าข่อยนี่ ออก ได้จักได้จักเครือนี่ ได้จักหวีนี่ ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหวี แต่ว่าอันหวีที่ห้านี่บ่ค่อยตรงกับหวีที่หกพี่น้องนี่ เนี่ย ได้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกมีกล้วยน้ำว้ากินนี่ก็ว่าสุดยอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่มาเบิ่งผักขี้เหล็กข่อยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กยอดกงดงเก่งเด้ง ยอดอวบๆนี่เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย ข่อยออนซอน เห็นผักขี้เหล็กข่อยข่อยออนซอนพี่น้องเอ้ย ผักขี้เหล็กต้นนี้แกงแซ่บเด้อพี่น้อง แกงแซ่บแล้วก็บ่ไม่บ่ขมมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ขมมาก ต้มน้ำเดียวพอกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จะพาพี่ๆน้องๆมาเก็บอันผักใบกุ้ยช่ายเด้อค่ะ จะพาไปอันเฮ็ดกุ้ยช่ายนึ่งกันมื้อนี้ เดี๋ยวต้องปิดเพราะว่าเสียงแอร์ มาเบิ่งผักข่อยพี่น้องเอ้ย ผักเม็ดผักที่มันร่วงน่ะ มันกำลังเขียวพี่น้องเอ้ย ข่อยออนซอน ผักที่ปลูกไว้ปีที่แล้วนะผักไอ้พวกกาดหินผักกาดขาวธรรมดาเนี่ย เม็ดร่วง เม็ดร่วงแล้วก็เลย เอ้ย ตอนแรกว่าจะเอาบักพริกมาลงด้วยจ้ะนี่ จะเอาพริกมาลง ไม่เห็นผักกาดขึ้นก็เลยบ่ก็เลยเสียดายก็เลยตัดสินใจโอ๊ยบ่ลงดีกว่าเก็บผักไว้ดีกว่าเอาไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะบางทีล่ะแต่เสียดาย อันนี้ข่อยบ่ได้หว่านนะพี่น้องเขาเกิดเองเขาร่วงจากต้น มันก็เลยจีจีกันพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิถอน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 เอาต้นอ่อนๆมากินกับป่นเนาะนี่มามาเก็บนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ว้ายเบิ่งพี่น้องมองบักม่วงข่อยเริ่มใหญ่ละบักม่วงข่อยรอดจากพวกคนตัดหญ้าคนมาตัดหญ้าอันอันส้นบักม่วงข่อยโลนเบิดพี่น้องเหลืออยู่สองหน่วยนี่เบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่นี่เหลือเท่านี้อ่ะพี่น้องเอ้ย นอกนั้นมาส้นของข่อยโลนเบิดไปแต่สั่งเนาะคนตัดหญ้าเนี่ย นี่ มา บักพริกก็เขาพอได้เล็มอยู่ได้พี่น้อง อันนี้คือบักพริกอันขี้หนูสวนเด้อจ้ะ ต้นบักใหญ่ปีที่แล้วนี่ก็เลยตัด แต่งสาวให้เพิ่นเพิ่นก็เลยแตกออกมาใหม่เนี่ย ต้นสูงปีที่แล้วสูงจนฮอดหน้าต่างพี่น้อง อันนี้อีกต้นหนึ่งปลูกใส่กระถางเลยเปลี่ยนใจ เอาออกจากกระถางแล้วเอามาลงดินตอนนี้กำลังเขียวขึ้น มานี่ได้แล้ว นี่ ผัก อันกุ้ยช่ายปลูกน้อยๆนี่ก็งามโพดงามเกิน เดี๋ยวสิพามาตัดเบิ่งเนี่ยพี่น้องอัน นี่ข่อยเพิ่งตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่น เบิ่งเนี่ยแตกออกมาเต็มจะได้เจ้าแตกไว้ว่าแท้ พอเราออนซ้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยบ่ต้องปลูกหลายปลูกหลายกินบ่ทันค่ะปลูกแค่นี้ก็กินบ่ทันอยู่แล้ว พี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้าอย่าหัวขวนข่อยเด้ ข่อยย้านข่อยดำ ข่อยใส่เสื้อหนาตึบเลย ย้านดำพี่น้อง เวลาออกดงออกแดดนี่ต้องทาครีมกันแดดหน้าขาวพอกวอก <laughs> ย้านดำหลายพี่น้อง เพราะว่าหยังข่อยเป็นคนดำง่าย เป็นคนอัน ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าสิได้แนมเห็นเนาะ เวลาโดนแดดนี่ข้อยเป็นคน อั่น ผิว ผิวไหม้ง่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ย ข้อยออนซอนพี่น้องจั่งใดจั่งงามแท้ งามคักงามแน่ เด็ด อั่น เขาบอกว่าแฮ่ง แฮ่งตัดแฮ่งขึ้นเด้อต้นอันนี้ ยิ่งตัดก็ยิ่งงาม เขาเจ้าว่าซั้นมันขึ้นไว คันสิตัดไป อั่น ไปฝากหมู่เพิ่นก็ หมู่เพิ่นก็ปลูกอยู่ บางคนเพิ่นก็ปลูกอยู่เนาะ ขาดบ่ได้เดะพี่น้องนี่ใบกุยช่ายนี่ ต้องปลูกไว้ติดบ้านค่ะ เพราะว่าเวลาเรา อั่น เฮ็ดผัดถอกผัดไทยหรือว่า อั่น เวลาเรา อั่น เฮ็ดอาหารที่ใส่ อั่น ใบกุยซงกุยช่ายนี่มัน อยากก็ย่างงอกงอกงอกมาเก็บในสวนพี่น้อง อั่น หลายคนบอกว่าค่าครองชีพแพง มัน อั่น มันแต่ละรัฐมันก็เปรียบเทียบกันบ่ได้ค่ะพี่น้อง บางคนเขาอยู่รัฐหนาวเขาเจ้าก็ปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้กิน อั่น คือคนอยู่ อั่น แถวรัฐฟลอริดา คนอยู่ฟลอริดาก็บางคนก็บ่ปลูกก็ค่าครองชีพมันก็แพงค่ะทุกคนค่ะ คนที่เขาชอบปลูกผักปลูกหญ้ากินบ่ต้องซื้อผักตะไคร้ใบบักกูด ข่าตะไคร้ใบบักกูด อิหยังพวกของจำเป็นพวกครัวเรือนเนี่ย อ่ำ บ่แม่นถูกถูกเด้อพี่น้อง หัวตะไคร้หัวสองหัวก็ตกไปสี่ห้าเหรียญหกเหรียญเด้พี่น้อง แต่ว่า อั่น คนที่เขามักปลูกเขาก็อยู่ได้เดะพี่น้อง อั่น ของพวกนี้บางครั้งเราก็บ่จำเป็นต้องซื้อเพราะว่าเราปลูก บางคนน่ะเขาอยู่เมืองหนาวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เขาเจ้าก็ปลูกกิน เขาเจ้าก็ อั่น มันแล้วแต่คนนะพี่น้องเอ้ย บางคนนี่บ่ปลูกหยังกินซื้อกินอย่างเดียวก็มีพี่น้อง มันก็ มันก็ค่าครองชีพมันก็แพงสิทุกคนเนาะ มันอยู่ที่ตัวคนด้วยนะคะ ว่าเรา อั่น บางคนเขาอยู่เมืองหนาวเขาขยันปลูกเขาก็มีกินเด้พี่น้อง บางคนอยู่เมืองร้อนหรือ อั่น อยู่รัฐร้อน อยู่ อั่น รัฐฟลอริดา บางคนก็บ่ปลูกก็ซื้อกินทุกอย่าง ก็บอกก็บ่นว่าค่าครองชีพแพง มันก็มี มันมีคนหลายประเภทพี่น้อง บางคนขี้คร้านปลูกก็ซื้อกินอย่างเดียวจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ บางคนเขาอยู่ อั่น อั่น รัฐหนาวหนาวแต่ว่าเขาปลูกกินทุกอย่างเขาก็อยู่ได้เดะพี่น้อง มันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยนะ แต่ว่าส่วนมากอยู่รัฐฟลอริดานี่ก็ ส่วนมากก็สิพากันปลูกผักปลูกหญ้ากินพี่น้อง ปลูกข่าตะไคร้ใบบักกูดมีเบิดซุอย่างพี่น้อง ย่างออกจากบ้านมานี่ก็มีผักมีหญ้ากินนะพี่น้อง มันมีความสุขนะพี่น้องค่ะ ปลูกทุกอย่าง ยิ่งอากาศไปที่ฟลอริดามันคล้ายคลึงเมืองไทยเนาะ ปลูกอิหยังก็จะแม่นได้กิน ปลูกอิหยังก็งามพี่น้อง โดยเฉพาะ อั่น ทั้งฟลอริดาทั้ง ทั้งภาค ทั้งภาคตะวันตก ภาคตะวันออกลงมาเนี่ย มัน อ่า พวกปลูกต้นไม้ยืนต้นมันจะอยู่ได้ตลอดปี เพราะว่าอากาศมันจะค่อนข้าง อ่า ร้อน ร้อนชื้น มันจะไม่ค่อยหนาวมากเหมือนทั้งฟลอริดาทั้งเหนือค่ะ แถว แถว อ่า ทาลาแฮสซีแถว อ่าเพนซาโคลาอัปปาลาชาโคลาปานามาซิตี้ปานามาซิตี้บีชพวกนี้ แถวนั้นมันจะอากาศค่อนข้างเย็นหน่อยหน้าหนาว มันจะปีที่แล้วก็ snow ตก เวลาปลูกต้นมงต้นไม้ยืนต้น คือพวกบักม่วง บักหยังบักฮุ่งบักเฮิงนี่ คือปลูกได้แต่ซัมเมอร์แต่ว่าหน้าหนาวมาก็จะตายนะ บางทีก็สลบไปจั่งซี้พี่น้องค่ะ แต่ว่า อยู่ทางภาคตะวันตกเนี่ย ต้นหมอกต้นไม้พวกนี้ เขาอยู่ได้ตลอดค่ะโอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องงามคักป๊าดตรงงามค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้เอาดิน อัน เอาดินอัน chicken manure มาซื้อ chicken manure สั่งซื้อทั้งออนไลน์มาก็คือขี้ไก่ล่ะพี่น้อง มาใส่ถ้าเบิ่งได้แฮ่งสิงามค่ะเพิ่งเอาใส่เมื่อวานพี่น้องซื้อมาแล้วเพิ่งเอามาเพิ่งเอามาหว่านเมื่อวาน โอ๊ยโทษทีขี้ไก่เข้าปาก โอ้เว้าดูหลายป๊าดแต่พี่น้องข่อยออนซอนจะมันงามค่ะโอ้ยงามกงดงเนื้อเมืองพี่น้องมึงนำพี่น้อง เนี่ยต้นนี่มึงเนี่ย มันงามแฮงพี่น้องเอ้ยกอเดียวก็กินอันบ่เบิดอะพี่น้อง มันงามค่ะจั่งติล่ะป๊าดตต้นกงดงดิงเดงแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ตั้งแต่อันอันพวกออร์แกนิกปลูกแบบออร์แกนิก เราจะไม่ใส่ปุ๋ย อันเคมีบ่ใส่พวกอันสารเคมีพวกหยังนะพี่น้องนี่ก็ปลูกแบบตามธรรมชาติ แต่ว่ามันงามพี่น้องค่ะเราใส่ใจเนาะปลูกผักปลูกหญ้าบ่ว่าแต่เฮ็ดอิหยังพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องการความรัก ถ้าเราใส่ใจอะไรมันก็งามทุกคนค่ะป๊าดตกข่อยออนซอนพี่น้องต้นใหญ่ค่ะโอ้ยเนี่ย มันมีความสุขเลยพี่น้องเอ้ยผักหญ้ากำลังสิงาม เอาบักพริกอันมาเพาะไว้ต้นมันกำลังใหญ่ว่าสิเอาบักพริกมาลงอยู่หม้องนั้นจ้ะทั้งส้นทั้งพุ่นบักพริกกับบักเขือ อันอันต้นนี้สิบ่ตัดเพราะว่าเพิ่งเพิ่งตัดไปอาทิตย์ที่แล้วปล่อยให้เขาแก่หน่อยหนึ่งจั่งสิอันจั่งสิมาตัดใหม่ ตัดไปเป็นอันเป็นจุดเป็นเป็นกอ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 ไปพี่น้องแล้วก็ให้เขาแตกออกมาใหม่สิไปเฮ็ดอันแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ยแช่แข็งไว้เดะเนี่ยเอาไปแช่แข็งไว้เยอะๆโอ้ยได้เยอะอยู่เดะพี่น้องเอ้ยอันนี้คืออันใบโหระพาต้นหมอกต้นอันหญ้าก็อื้อจั่งมันขึ้นมาหญ้าอันนี้ขาดจั่งใดก็บ่อั่นหม้องเด้พี่น้องต้นหญ้านี่ขึ้นเต็มแฮ่งแฮ่งถอนแฮ่งขึ้นหญ้านี่เป็นตาซังบ่ โอ้ย จะเป็นสิงามค่ะพี่น้อง แฮงสิงามกว่าเก่า เพราะว่าเอาอันขี้ไก่มาใส่เมื่อวาน ตัดจ้ำๆ กินกับผัดไทยพี่น้องเอ้ย ต้นอวบๆนี่ ใหญ่ๆอวบๆแบบนี้ กินแล้วมันสบายใจพี่น้อง มันเฮาบ่ได้ใส่อันปุ๋ย เฮาบ่ได้ฉีดยา มันก็เลยแบบ มันธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆมัน ดีละพี่น้องเอ้ย ใบผักแป้นนี่ปลูกง่ายค่ะ แม้แต่ไอ้คนที่อยู่เมืองหนาว ปูนาจำได้สมัยปูนาอยู่อันประเทศไอซ์แลนด์ ปูนาปลูกใส่สวนไว้งามงามพี่น้อง อันต้นผักแป้นทนหนาวพี่น้อง ทนแดดทนหนาว แต่ว่าอันมักห่มอยู่ได้นี่ ปลูกไว้หม้องห่มเนี่ย ช่วงอันห่มช่วง ช่วงอันเช้าๆ ช่วงบ่ายๆ บัดนี้ตะเว็นก็สิมาทางนี้ ก็สิแดดตรงนี้ แดดจ้าแดดจ้าพี่น้อง ส่วนมากนะคะ คนที่อยู่อัน คนที่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอัน อันนี้กินพี่น้อง มันก็ประหยัดเงินไปเบิดเด้พี่น้อง ไอ้ไปเยอะเด้พี่น้องค่ะ ของพวกที่แบบว่าพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกอันต้นโหระพอกโหระพาพริกไอ้พวกไอ้กะพงกะเพรานี่เฮาปลูกได้นี่มันก็หยัดประหยัดไปเยอะเด้อพี่น้อง บักพริกบักเขือจั่งซี้ ของกินแบบประจำของเฮาน่ะพี่น้องค่ะ แต่บางคนน่ะไม่ปลูกมันก็โอ้ย อิหยังก็ซื้อกินซื้อกินซื้อกินมันก็บ่ไหวเด้พี่น้อง อะไรอะไรก็ขึ้นราคงราคาหมดเด้พี่น้องเอ้ย ชีวิตมีความสุขอยู่กับหัวกับสวน นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง อุ้ย จะแม่นอ่อนๆอวบๆพี่น้องเอ้ย ต้นอ่อนๆอวบๆ เด็ดไปให้เบิดก่อนเสียดาย สิจ่งไว้อยู่ดอกกอหนึ่งนี่ เพราะว่าหาเฮาเฮาสิจ่งไว้กอหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าอันหามีแนวใส่ให้เพิ่นปรุงแล้วก็อันจ่งไว้กอนั่นแล้วก็เวลาเฮากินเบิดเฮาก็มาตัดกอนี้ พวกนี้มันก็ปรุงขึ้นมาแทน แบบแบบระบบหมุนเวียนค่ะพี่น้องค่ะ กินแบบหมุนเวียนบ่แม่นตัดเบิดเทื่อเดียวพี่น้อง ตัดตัดเป็นหย่อมๆหย่อมๆพอกินเฮาเราเฮากินอันนี้หมดไปแล้ว อันหย่อมใหม่มันก็จะขึ้นมาแทนสิค่ะพี่น้อง ได้กินตลอดปีเด้พี่น้อง เวียนกันวนเวียนกันตัดแบบว่าบ่ต้องตัดพร้อมกันเนาะจ้ะ คือตัวนี้เพิ่งตัดไปเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ป่งขึ้นมาใหม่เขาก็จะได้กิน บัดนี้ อัน หลังจากนั้นเขามาตัดตัวนี้ตัวนี้ก็จะเริ่มขึ้นพี่น้องมันก็ได้กินอยู่ตลอดปีแบบนี้จ้ะ เฮ้ยมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ยข้อยอยู่ ฟลอริดานี่ชีวิตในฟลอริดานี่มันแบบ มันมีความสุขอะปลูกอิหยังก็ได้กินพี่น้องคันบ่ขี้คร้านเด้อจ้ะ ปลูกได้กินทุกอย่างจ้ะ มันเบิด มันเบิดอันชีวิตอัน luxury แหละพี่น้อง สมัยก่อนน่ะมาแต่ก่อนก็ปลูกผักปลูกหญ้าแต่ว่ามักแต่งตัวแต่เดี๋ยวซุมื้อนี้เซาแล้วพี่น้องเมื่อย แต่ก่อนนี่โอ้ยแต่งหน้า แต่งหน้าแต่งตาเด้พี่น้องเล็บนี่ยาวสมัยก่อนนี่ แต่นี่มัน มันเริ่มเฒ่า ชีวิตมันเริ่มเฒ่าแล้วมันก็เลยขี้คร้านแต่งตรงแต่งตัวแบบอยู่บ้านธรรมดาใช้ชีวิตอยากใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาอยู่บ้านแบบ สบายสบายสิพี่น้องค่ะ อืมบ่อยากแต่งหงแต่งโตซุมื้อนี่ อยู่เมาะๆแมะๆไปจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ชีวิตมันมีความสุขเด้อค่ะ โอเคได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ด สิไปเฮ็ดแบบเอ้ามันลูกอีหยัง บางทีน่ะบอกพี่น้องบักม่วงข่อยอันบักม่วงเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่ คนมาตัดหญ้าคนมาตัดหญ้าแล้วก็มาซนบักม่วงข่อยโลนเป็นตาซังเนาะ เป็นตาซังเป็นตาซังเป็นตาซัง ตัดหญ้าจั่งใดจะบ่เบิ่งบักม่วงข่อย ซนโลนเบิดบักม่วงกำลังสิใหญ่ ข่อยเห็นข่อยสูนว่าซั่นพี่น้องสิบ่ให้ข่อยสูนจั่งใดบักม่วงข่อยกำลังสิใหญ่ มาโอเคได้แล้วพี่น้องค่ะ นี่ บักงามหนึ่งปาด ได้บักหลายเด้อพี่น้องมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็สิไป เฮ็ดขนมกุยช่ายกันมาพี่น้องค่ะ คนตอนนี้กำลังกวนแป้งอยู่นะคะเพื่อจะทำ ขนมกุยช่ายค่ะแบบนึ่งนะคะทุกคนก็จะมีแป้ง ข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันนะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลนะคะมาผสมกัน แล้วก็น้ำเปล่าประมาณหกร้อยมิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้านี้หนึ่งร้อยสิบห้ากรัมแล้วก็ แป้งมัน สองร้อยกรัม น้ำเปล่านะคะ หกร้อยกรัมเกลือประมาณ หนึ่งช้อนชาครึ่งนี่ค่ะเราก็ ส่วนผสมทุกอย่างมารวมคน คนรวมกันนะคะ แล้วก็กรองมาใส่กระทะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกวน เปิดไฟอ่อนนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ กวนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าเปิดไฟแรงนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงเนี่ย แป้งเขาจะจับกันเป็นก้อนนะคะ เราก็กวนแป้งได้ที่แล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้ยช่ายที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เอามาผสมกันค่ะ อันนี้คือกุ้ยช่ายที่เราหั่นแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำมันพืช สามช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือป่น สองช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย ปูนาใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะทุกคน เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาผสมกัน โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กุ้ยช่ายลงไปนะคะหลังจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากัน โอ้โห ดูทุกคน ขนาดยังไม่ได้นึ่งนะนี่ยังดูดีแล้วนะเนี่ยทำง่ายมากค่ะทุกคนลองไปทำดูนะคะ โอเค หลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมนี้ไปใส่ถาดแล้วก็นำเข้าไปนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การผสมแป้งกับตัวกุ้ยช่ายนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ อุ้ยสีสันน่ากินไหมทุกคนดูสิ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเทตัวกุ้ยช่ายลงไปนะคะ เราต้องมาทาน้ำมันนะคะ เอาใบตองมารองนะคะ เพื่อไม่ให้ติดก้นนะคะ เราก็จะทาน้ำมัน ทาตามขอบด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมกุ้ยช่ายติดตามถาดนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทาก่อนนะคะทาไปถึงตรงก้นเลยนะคะ เพื่อกันไม่ให้เขาติด โอเค หลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้ยช่ายมาเท มาเทลงนะคะ เทลงใส่ถาดค่ะ โอ้ยจริงๆนะได้เยอะเลยนะเนี่ย ถ้าทำแผ่นบางๆก็อาจจะได้ประมาณ สามถึงสี่ ถาดนะทุกคน แต่ว่าปูนาจะไม่ทำแผ่นบางนะคะ จะทำแบบแผ่นหนา เพราะว่าขี้เกียจนึ่งหลายครั้ง เราจะทำแบบหนาเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่สองถาด แล้วเราค่อยตัดบางๆ แผ่นบางๆเอานะคะ ทุกคนเวลาเรากวนแป้งอย่าให้แป้งเหนียวมากนะคะ เพราะว่าถ้าเหนียวมากเนี่ย เวลาเราเอากุ้ยช่ายลงไปกวนไปคนผสมกันเนี่ย มันจะทำให้แป้ง อ่า ไม่ติดกับไอ้ใบกุ้ยช่ายนะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะข้นเกินไปนะคะ เขาจะไม่ อ่า ส่วนผสมมันจะไม่เข้ากันนะคะ ใส่ลงไปถาดเดียวได้ โอ้ยหก เสียดาย เสียดาย ต้องเอาให้หมด โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คน ทุกอย่างเข้ากันเสร็จเราก็ต้องเกลี่ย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 นะคะ คนเสร็จแล้วนะคะ ก็เกลี่ยทุกอย่างให้เสมอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ มานำไปนึ่งกันค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าปูนาจะนึ่งชั้นเดียวก่อน เพราะว่า ถ้านึ่งสอง ถ้านึ่งสองชั้นแล้วน้ำเขาจะหยดลงไป มันจะทำให้ กุ้ยช่ายไม่สวยนะคะ โอเค เรานึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูกันค่ะ มาดูกันนะคะ เป็นว่าครบแล้วนะคะ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีผ่านไป มาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อุ้ย น่ากินมากทุกคน โอ้โห ดูดูดู น่ากินมากทุกคนดูสิ ดูสิ มา มานึ่งต่อ น้ำเหลือเยอะ เดี๋ยวเติมน้ำแป๊บหนึ่ง มานึ่งอันที่สองกันนะคะ อันนี้ถาดที่สองนะคะ เรามานึ่งกันที่ สามสิบ นาที Alexa, set the clock thirty minutes. thirty minutes starting now. โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลังจาก สามสิบ นาที คนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถาดแรก ทุกคนจะบอกให้นะนุ่มมาก เนื้อนุ่มนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เย็นเดี๋ยวค่อยมาตัด แต่ขอบอกว่าอร่อยมาก รสชาติอร่อยมากและนุ่ม นุ่มปาก เนื้อแป้งนี้จะนุ่มนะคะ ไม่แข็ง อร่อยจริงๆทุกคน น้ำจิ้มก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เย็นนะเดี๋ยวเรามารับประทานกันพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ถาดที่สองก็ครบแล้วนะคะ สามสิบ นาที เดี๋ยวมาดูกัน เวลานะคะ Alexa off มาดูกันนะคะว่า หน้าตาจะเป็นอู้สวยมากค่ะ ดูสิ ดูสิ สวยมาก ต้องเอาน้ำออกเพราะว่าเมื่อกี้นี่พูนาพูนาทำน้ำหกใส่ นี่ทุกคนดูสิ สวย เห็นไหมคะ หน้าตาสวยมาก โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเย็นเดี๋ยวมาตัดกันค่ะ